อืม อื้อหือ ไก่ฉ่ำมาก ขิงซอยนะคะ โอ้คุณอะ มา อืม
วันนี้ทำเมนูอะไรคะพี่หมวย
ทำข้าวมันไก่จ้า นี่ หั่นฟักค่ะพี่น้อง หั่นฟักใส่ไอ้น้ำซุปเฮา อู้หลายเลยค่ะ เฮ็ดหลายเลยค่ะพี่น้อง ความอยากกินโครงไก่แต่ว่าก็อยากกินข้าวมันไก่นำ ใส่ทั้งโครงไก่ทั้งสะโพกไก่แล้วก็นี่ มีกึ๋นแล้วก็ตับด้วย ฮะ หั่นฟักก่อน ชิ้นตามชอบนะคะ ใส่ฟักหลายๆเลย ล้างไว้ก่อนนะ อืม พริกไทยดำค่ะ นี่ ตำเลย ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ รากผักชีทุบเอานะคะ ประมาณนี้ ทุบเอา อืม กระเทียมประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปทำตัวน้ำซุปกันจ้า ตัวน้ำซุปเฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง ใส่ซุปก้อนลงไปเลยสองก้อนนะคะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ ที่เราตำไว้เมื่อกี้ พริกไทยตามชอบนะคะ มักแบบเป็นคนมักกินแบบว่า กินพริกไทยนะคะพี่น้อง รากผักชี ฟึบ กระเทียมที่บุบไว้เมื่อกี้นะคะ น้ำเดือดค่ะพี่น้องเบิ่ง โอ้เดือดปุดๆเลย ใส่โครงไก่ลงไปเลย โครงไก่ ความอยากแทะโครงไก่ ใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยสะโพกไก่นะคะ สะโพกไก่ ฟึบ ปิดฝาไว้ค่ะพี่น้อง ต้มไว้ประมาณสี่สิบนาทีจ้า เดี๋ยวเรามาผัดข้าวกันค่ะพี่น้อง ผัดข้าวที่จะเอาไปหุงนะคะ อันนี้หนังไก่นะ เจียวหนังไก่ก่อน ผัดจนน้ำมันเพิ่นออกค่ะพี่น้องนี่ สักแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่อันนี้ลงไปเลย กระเทียม แล้วก็ขิง ขิงแก่นะคะ โอ้โหหอมมาก มาเฮ็ดข้าวมันไก่อยู่บ้านน้องเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง ครัวแบบว่า <laughs> ครัวมินิมอล <laughs> น้ำมันออกมาแล้ว ประมาณนี้เลยค่ะพี่น้อง เทข้าวลงไปเลยจ้า อื้อหือ โอ้
พอดี
เออ เอาใส่จักน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องปรุงรสน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวหมวยใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปหุงกับน้ำซุปที่เราต้มไก่ไว้ค่ะพี่น้องแต่ว่าเราอาจจะมีรสชาติจักน้อยหนึ่ง อืม หอมมาก โอ้โห น้ำซุปที่เราตักมาแบบนี้เลยนะ เทลงในหม้อหุงเลยค่ะพี่น้องเทก็คือเราหุงข้าวธรรมดาเลยค่ะ ระดับน้ำก็คือเหมือนเราหุงข้าวธรรมดาเลยนะ อืมประมาณนี้เดี๋ยวคนก่อนนะ นี่หุงข้าวไปเลยจ้า ไก่นี่โอ้โห ดูความชุ่มฉ่ำ ตักนอกเลยกดลงไปจ้ะ นี่โอเค นี่ นอกเพิ่นก็จะเฮ็ดให้ไก่ยังแบบมีความชุ่มฉ่ำแล้วก็บ่ดำเด้อค่ะพี่น้องใส่พวก เครื่องในลงไปเลย ลงไปเลยจ้า น้ำเดือดค่ะค่ะพี่น้องไปค่ะพี่น้องโอ้โห ท่วมบ่ <laughs> หาลงเลย โอ้มึงเตาถ่านอีหลี เตาถ่านเลยแล้วก็ใส่ฟักลงไปจ้า เฮ็ดแบบบานๆค่ะพี่น้อง ครัวมินิมอล อื้อหือ มักกินฟักเด้อค่ะใส่หลายๆใส่เบิดหน่วยเลย เติมเกลือลงไปจักน้อยค่ะพี่น้องซิมเบิ่งน้ำซุปบ่ทันนัวปานใดอันนี้เกลือนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้าโอเค มาค่ะพี่น้องทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่กันจ้าเอา พี่สาวโขกไห้ด้วยค่ะ ใส่ขิงใช่ไหม
ค่ะใส่ขิง
กระเทียมลงไปจ้ะ ขิงกับกระเทียม แล้วก็ พริกตามชอบเนาะตัวนี้ความเผ็ด น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยเจ๊ชูตัวนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เด้อ น้ำส้มสายชูนะคะ ซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยว เลิศ
แต่งกลิ่นแต่งสี
แต่งสีนิดนึงด้วยซีอิ๊วดำนะคะ จึ๊บโอเค อ่าใส่เพิ่มหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้มันน้อยไป เติมน้ำอุ่นลงไปจ้าได้รสชาติที่ต้องการแล้วบีบมะนาวเพิ่มความหอมนิดนึงจ้า โคเรอีกรอบหนึ่งนะคะโอ้สีน่ากินมากดูดิ อื้อหือ ตักเสิร์ฟ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปิดท้ายด้วย ขิงซอยนะคะ น่ากินมาก ตับของเราใส่ไป โอ้คุณค่ะพี่น้อง เดือดปุดๆเลยจ้าน้ำซุปก็ได้ อื้อหือ หาตับ ผักกระซุปเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตักตับขึ้นมาน็อกน้ำเย็นนะคะ น็อกเลย โอเค พริกไทยด้วยค่ะ เป็นเม็ดสีดำๆมาค่ะนี่ อืม พี่น้อง ถึงเวลาตักโครงไก่แล้วจ้า ชิ้นส่วนที่อยากกินนะคะ อือหือ อือหือ ร้อนๆเลย โอ้ อื้อหือ พูนน่ะ โครงไก่ น่ากินมาก นี่เขาของเรามาเบิ่งเบิ่ง อือหือ ดู น่ากินมาก หอมมาก ไปเลย อือ อือหือ คุณน่ะ พูด ดูเสียงสับ ฉ่ำมาก อือหือ อือหือ อืม อื้อหือ ไก่ฉ่ำมาก โอ้ อือหือ น่ากินมาก ฝุ่นน่ะ เห็ดบ้านๆค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ อืม อาเจ้าบ้านเปิดนะคะอ๋อ
มาค่ะ
กันเลย
เอาส่วนไหนดี หรือเอาแค่นี้ดีกว่า
ตักเลย อืม ข้าวเป็นเม็ดแบบสวยงามนะคะ น้ำจิ้ม อื้อหือ โอ้โห
เดี๋ยวนะ
ชิมชิม
ดูก่อน
เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อือหือ นี่ไก่นะคะ นุ่มๆฉ่ำๆ เป็นไงบ้าง
อร่อยมากค่ะ
จริงเหรอ อือหือ ทำกันตั้งแต่แบบว่า กี่ชั่วโมงไม่รู้ เอา อือหือ ดู น่ากินสุดๆ คิวพี่สาวแล้วนะคะ โอ้ โอ้โห มากินขิงมันบ่ราดนะคะ อือหือคำนี้ จุกจุก
อืม
เต็มสิบให้กี่คะแนน จริงเหรอ อุ๊ย อือหือฉ่ำ
อืมหน้าแบบสุดมาก
มาค่ะพี่น้องอู้ข้าวมันไก่ในฝัน ข้าวมันไก่ที่มีโครงไก่ต้มไว้มากๆด้วยค่ะพี่น้อง โอ้คุณน่ะ เอาตักเลยนะคะ เข่าแบบเป็นเม็ดไผ่เม็ดมันค่ะ แบบนี้เลยนะ นี่แล้วสิตักเอาเธอเดียวเลย ไก่นะคะ คุณนะ แล้วก็มีกึ๋น นี่ กึ๋นนะคะ แล้วก็มีตับค่ะพี่น้อง แบบนี้เลย เดี๋ยวจะ ราดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพี่สาวเฮ็ดให้ค่ะพี่น้อง น้ำลายแตก ขอกินไก่ก่อน มา อืม อร่อยมาก อืม ดูตับ ความแบบข้างใน อืม อืม น้ำซุป ใส่ฟักเยอะๆ ชอบ อืม อร่อยมาก เฮ็ดเองเขาเฮ็ดรสชาติเจ้าของค่ะพี่น้อง แซ่บเวอร์ นี่ให้ดูความข้างในตับแบบ อือหือ เนียนๆเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอราดน้ำจิ้มเพิ่มนะ อยากกินขิง อืม อืม ซดน้ำซุปตาม มาแม่แม่ อืม อร่อย เดี๋ยวลองเลือดก่อน มากินเลือดอยู่แล้ว มาค่ะ มาค่ะพี่ลุง อืม อื้อหือ ดีมาก อันนี้กลิ่น อืม ข้าวมันไก่ในฝัน มีโครงไก่ มีข้างในไก่ อร่อยมาก อืม เอาเดี๋ยวขออยากขอตัวไปกินกับเอื่อยกับน้องกันนะค่ะ ไปละค่ะ บาย อร่อยมาก อืม
เอิ้นวิทย์มากินข้าวอยู่นี่บ่